ตรงนี้สวัสดีค่ะ มองตรงนี้
สวัสดีครับ
วันนี้
อยู่กับช่องก๊อก
เอาใหม่ให้มันหมอถามก่อนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง
เอาเหรอ
โอ้ยขออีกรอบ ขอแบบเบิ้ลเบิ้ล สุดยอดลิ้นเขายังดีอยู่นะคะ วันนี้ออตินเป็นหลานป้าเหมียวเองหลานสุดที่รัก
โอ้ย
นี่เอาเราต้องแบบออกกล้องเราก็ต้องแบบเป็นสุดที่รักดิวันนี้ออตินจะมา ช่วยป้าเหมียวทำ1 EP เป็น EP ที่ชื่อว่าอะไร
เล่นแล้วเจ็บ
เล่นอะไรอ่ะ อันนี้ไป inner มาจากอะไรได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรอ่ะ
My Mate Nate
โอเคขอบคุณเขาก่อนขอบคุณพี่เขาอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเดี๋ยวไม่ให้ตินเดี๋ยวป้าเหมียวอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าออตินจะเล่นแล้วเจ็บคือเล่นอะไรเดี๋ยวให้ตินอธิบายก่อนโอเค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมออดดินนะครับ วันนี้จะมาเล่น แล้วเจ็บ อันนี้จะเป็นแผ่นลื่นกันน้ำ
ดังๆหน่อยดังๆไหนแผ่นลื่นกันน้ำเป็นแบบไหน
เราจะ
แผ่นลื่นกันน้ำเหมือนมีรูปปู่กับย่ากับออตินเลยอะ
แล้วเวลาเอาสบู่มาถูมันจะลื่นครับแล้วมันจะสไลด์ได้แบบนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเล่นให้ดูดิตินต้องอธิบายก่อน โดนดุครับโดนดุอันนี้เป็นช็อตที่ไม่ได้เตรียมอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวพบกับน้องออสตินเดี๋ยวให้น้องออสตินเปิดช่องให้ป้าหมอ
ครับผมน้องอดินเป็นหลานป้าเหมียวนะครับอยู่ในช่อง วันนี้เราจะมาเล่นสไลเดอร์ทำเองนะครับถ้าเกิดใครมีหมวกก็ให้ใส่หมวกนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่สบู่น้อยๆนะครับ สถานที่เล่นก็
ใส่สบู่น้อยๆแล้วมันก็จะไม่เป็นอะไรนะ
มันจะไม่ลื่นมากครับ
ถ้ามันลื่นมากเดี๋ยวมันจะทำไม
หัวแตกครับ
เราก็เลยต้องใส่
หมวกครับ
หมวกอะไรคะ
หมวกกันน็อกครับ safety ครับ
โอเค ดีมาก
ควรมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กเล็กต้องทำไมนะ
ถ้าเป็นเด็กเล็กไม่ควรเล่นครับ
ถ้าเป็นเด็กขนาดออตินล่ะ
เล่นได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่ครับ
เช่นใครเนี่ยตอนเนี้ย
ป้าครับ
เป็นป้าเหมียวช่อง โอเค เดี๋ยว วิธีการทำตินทำแบบไหนบ้างเราต้องมีอะไรก่อนเป็นอันดับแรกอันนี้เขาเรียกป้ายอะไร
อย่างแรก ต้องมีป้ายแบบนี้ครับ
คือ
เป็นป้ายแบบกันน้ำครับ
เขาเรียกป้ายไวนิล
ป้ายไวนิลครับ แล้ว
ไวนิล
ให้เรา ไวนิลครับ แล้วให้เอาสบู่มาถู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 ครับ
ตินใช้อะไรวันนี้ ตินใช้อะไรวันนี้
สบู่ครับ
เอาเขาถ่ายทำช่องกันอยู่
กระปุก .com ไปดูดิ
โอ้โหวันนี้อะไรกระปุกดอทเฮ้ยอันนี้ตินทำไมนะตินใช้อะไรบ้างนะมีต้องมีป้ายเลยนะ
ไป
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเขาเราบอกแล้วว่าเราต้องเล่นแบบ safety
เขาเลยกูเป็นพ่อมันนั่นเองเขา
เอาอย่าคำหยาบ
ป้ายไวนิล
ป้ายไวนิล
ป้ายไวนิลครับ
แล้วเอาก็เดี๋ยวดำนอน1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวดำมา อ๋อรองเท้าตินอ่ะแล้วอันนี้เมื่อกี้นอกรอบนะคะป้าเหมียวต้องขอโทษด้วยจริงๆอ่ะทีนี้ ลืมไปว่า ป้าเหมียวอยู่ที่บ้านอะเรียกว่าป้าเหมียวแต่ว่าอยู่ที่ทำงานเรียกว่าอะไรนะก็เลยบางทีจะเป็นชื่อ
อาจารย์เหมียว
ไม่เรียกว่าปันปัน ปันปันก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าทำไมเดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยวก็เป็นป้าเหมียวเดี๋ยวก็เป็นปันปันนะคะอ่ะแล้วตินก็มีอะไรอีกมีป้ายไวนิลแล้วก็
มาพอง มีสบู่ครับ
ซึ่งตินก็ใช้
ยาสระผม
เรา ตินใช้ยาสระผมแล้วก็เอามาทำยังไงบ้าง
ถูถูครับแล้วก็มาถ้าเกิดมันลื่นไม่พอก็มาถูเสื้อตรงหลัง
โอเคเดี๋ยวให้ออสตินลองเล่นให้ดูนะคะเดี๋ยวที่จริงเราต้องมีหมวกกันน็อกด้วย
แต่ว่าเราไม่มี
เราไม่มีเราก็เลยต้องค่อยๆทำ เดี๋ยวดิรอส่งสัญญาณกับเอ้ยชี อ่ะ เดี๋ยวหมอจะบอก3 2 1 3 2 1ไปเบาๆเบาๆมาก น้องๆหลานๆอาจจะเจ็บก้นกันเล็กน้อย ตินไหนลองให้สัมภาษณ์ดีว่ามันเจ็บก้นไหม
เจ็บตรงหลังแต่ว่าต้องใส่เสื้อหลวมๆยาวๆมันจะได้กันได้เยอะๆครับ
เพราะ อ๋อโอเค แต่จริงๆเราควรจะไปเล่นสไลเดอร์ที่เขาให้เล่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันมีอะไรอะไรเล่นอยู่ที่บ้าน
โควิด
เราก็เลยต้องแบบอยู่ที่บ้านไปก่อน ก็
จบ
วันนี้ก็ น้องออสตินก็ได้เล่นอย่างสนุกสนานนะคะเดี๋ยววันหลังถ้า <laughs> ออสตินพาทำเล่นอะไรอีกเราจะมาฉายให้ดูออสตินเวลาแบบว่าคุณครูสอนทำแป้งโดอะไรเงี้ยออสตินก็มาสอนให้เพื่อนๆทำหน่อยแป้งโดอย่างง่ายอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะให้ออสตินพาทำแป้งโดอย่างง่ายแล้วก็ปั้นสวนสัตว์เหรอ
ใช่ใช่
อย่าเลยปั้นแป้งโดอย่างเดียวก็พอปั้นสวนสัตว์ต้องใช้คนทั้งบ้านปั้นนะ
ให้เราดูไงให้ดูอ่ะ
อ๋อให้ดูสิ่งที่ออสตินเขาเคยปั้นไว้เขาทำแป้งโดเองนะคะแล้วก็สามารถปั้นออกมาเป็นสวนสัตว์แล้วก็เมืองเลยนะ
เมืองหิมะครับ
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอย่าลืมก
Subscribe
ดไลค์แหละ
กดแชร์
โอเค เก่งมากบ๊ายบายค่ะ